อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะฮะ วันนี้มาอยู่กับลายเซ็นของนักเตะยูเวนตุสนะ กองหลังนะครับตัวเก่งของยูเว่นะฮะ L.Bonucci นั่นเองนะครับใบนี้นะเป็นปาดินี่ Obsidian นะฮะ อีกหนึ่งใบนะ ลายเซ็นโบนุชี่ครับ สวยๆเลยนะ นี่นะครับเซ็นเต็มนะ สวยงามนะ เป็นชิ้นส่วนผ้านะครับ หรือเรียกว่า patch นั่นเองนะ ด้านหลังนะฮะเป็นใบรันทับ 75 นี่นะ 64/75 นะครับ ผ้าเป็นผ้า Match-worn นะฮะ เป็นผ้าที่โหนักเตะได้ใช้ได้ลงแข่งเลยนะ เป็นอีกหนึ่งใบนะที่สวยๆเลยนะครับสำหรับ L.Bonucci นะอันนี้เป็นปี 2021-2022 นะครับนะ ปากกาหลังยูเว่เผื่อท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้นะครับ การ์ดค่อนข้างสมบูรณ์นะ ไม่มีตำหนินะฮะ ใบนี้นะสวยๆเลยนะครับ เรโอนาร์โด นะครับโบนุชีนะฮะอีกหนึ่งใบนะครับสวยๆเลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นนักเตะคนไหนจะเป็นใคร ฝากด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ